แช่กันจังเลยวะ
หลบพี่นิก วันไหนที่พี่นุ้ยไม่มาก็จะ
ตาจะสอนพี่
ไม่งั้นก็จะ
ร้องเพลงใหม่ มุกตา
ระวังรถเด้อ
มุกตา
ฉันรู้ดมปะ
ทำไมชานุโดมทำไม
อ๋อจะสอนพี่นิกร้องเพลง
เฮ้ยเพลงเขาดี
เพลงอะไร
ชานุโดมอ่ะ
ที่เนทมาวันนั้นเอ้ยที่มากับเนทนี่
ไม่ใช่ การร้องเพลงของไอ้นี่ไงเจนนี่ปาหนันน่ะ
อะไรอ่ะ
มุกชามุกชา
เพลง มันร้องไงมันร้องไง
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนไม่กินปลา
ตาชอบมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยว่ะ
เฮ้ยมันสนุกอ่ะ
นี่อะไรจะเรียกใครเหรอ
โอ้
อ๋อ เหรอไม่ได้ดูอ่ะ
ไปแฟน
ฉันชอบมากอ่ะไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไม่กินปลา เรื่องมากกินไม่ค่อยได้น้ำจืดน้ำเค็มต้มนึ่งกินไม่ค่อยได้
เอานี่ด่ามึงนี่
เรื่องมากกางเกง
นี่ด่าเนี่ยเหรอ
เพลง แล้วมันร้องเสื้อกล้ามกางเกงอะไรก็โกรแมวนะ
ด่าเนทใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวตามส่งให้คืนนี้
เออเปลี่ยนแค่คำว่าไอ้อ้วนออกไป
เมย์ไม่เห็นหน้าเมย์นานเลยเนี่ย เนี่ยเพิ่งเห็นเมื่อวานแหละ
ทำไมกูอยู่ตรงไหนแล้วมันมาผูกพันกูตลอดเลยวะ
อ่านหนังสือ สอบ
เปล่าไอ้นี่
แต่ทำได้ปะ ฮะ
วันนี้พี่นุ้ยไม่มาไม่มีคนตาม
ขาหูพี่ฝน
วันไหน เดือนนี้เหรอ
เนาะ
เราปวดอะไร
แต่งอย่างเงี้ยน่ารัก
ถึงขั้นที่ ก็ฉันไปที่คุณดู นักศึกษา
อะไรนะวันกุมารไง อ๋อ รู้แล้ววันไหนที่หวีกับอีนุ้ยมาปิดแม่งตัว
เดี๋ยว
เฮ้ยมีลมมาด้วย
จะล่วงหน้าก็นานไป
หาแล้ว สิ้นปี
น้องฟิวเจอร์ก็อยู่ร้อยเอ็ดอ่ะ ไอฟิวอ่ะ
โอ๊ย
เตรียมของ
เรียบร้อย
หาเพียดิ
น่าเห็นไหมมาก็พาเขาขำ
วิ่งวนอยู่นั่นแหละ วิ่งวนไม่มีทางออก
พี่ว่าเธอนิ่งขนาดนี้แบบยังถ่าย
เบลอกว่าเดิม
ไม่มันผิดที่สายตาแบมแล้วล่ะ
ไม่ใช่อาจจะเป็นเพราะต้องเช็ดหน้ากล้องหรือเปล่า
ผิดที่เราแล้วแหละ เราคนนู้นอะ
อ่ะฮะ
ไม่ลืมปรับสายตา
ทำไมต้อง ทำไมถ่ายอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่อะ
ถ่ายคนอื่นไม่เบอร์ไง
ก็ลองถ่ายเพลินดิว่ามีเบอร์เปล่า
แล้วทำไมถ่ายเน็ตเบอร์อ่ะ
นั่นดิ
มันเป็นที่คนแล้วล่ะ
เออใส่ไม่โฟกัสเลย
กล้องนี้มันคงแบบโฟกัสเฉพาะแบบ
ใช่เฉพาะ
คนรู้ใจ
คนสวย
บอกอะไรนะชัดเฉพาะคนรู้ใจอย่างนี้ ใจหมดเลย
เดี๋ยวดิแล้วอย่างนั้นมันจะไปโฟกัสได้ไง ไม่หรอกแสดง
สร้อยคอนี่มีอะไรห้อยออกมาอีกไหม
มองปุ๊บแบบมือสั่น
นี่ไม่ได้มองอ่ะ
ไม่ได้มองแล้วลูก
เอาบีไปทั้งหมด
ไม่
ฮอส
ไหนเอามาให้ในถ่ายดู ไหนมาให้ในถ่ายดูมา
ไม่ได้เบอร์
มาให้ถ่าย
ไปหมดเลย ก็ไม่มีโฟกัสเลยกัน
มันเอาโฟกัสไปอยู่ข้างหลังปะ
เด็กนิเทศเอาแล้วล่ะ
โอ้ยสวย
เข้าเฟรมเลย
ต้องสองเอาใช่ไหมสองเดียว
ใช่
ขนตาหลุด
คนตาหลุดพี่เนท
มันปรับตรงไหนเนี่ย
ทางตรงนั้น
อะไร ไม่ต้องปรับ
ฟิกฟิก
ไม่ต้องก็ได้
เอายิ้มสิ เมย์มาเข้ากล้อง
ช่างภาพสมัครเล่นโอ้โหไม่ได้คนอยาก
หนึ่งสอง
ถามว่าทำไมต้องดูผ่านเลย
ไม่เห็นเบอร์เลย ไหน
ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มันโฟกัสนี่หรอกมันโฟกัสคนละที่อ่ะ มันไม่ปรับโฟกัส มัน fix ไม่ใช่หรอได้เหรอ
ได้เลย
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้ว่ะ แต่หน้าเท่าไหร่ไม่รู้
ได้แค่ไหน
เห็นตาข้างเดียว
เห็นตาข้างเดียว
มัน fix เท่าไหร่อะ
โอ้โห ข้างเดียวจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่เบอร์ไม่เบอร์
เห็นแต่ข้างซ้ายอะแล้วตา
เมย์
มันเบลอหรือพี่เนทโฟกัสไม่เป็น
ไม่เบอร์คนนี้ถ่ายไม่เบอร์เลยสักอัน
ชัตเตอร์เร็ว
เว้นระยะเราอ่ะ
เออว่ะเบอร์นิดนึง
ไหนผมไม่เบลอ
แต่ได้ถ่ายไม่เบอร์นะของนี้ล่ะ
ไม่เบลอ แต่เห็นตาอยู่ข้างเดียวเลย
ไม่เบอร์นะ
ไม่เบอร์ ไม่
นอนไม่หลับลบเปลืองเลย
มันไว้โฟกัสที่ที่เปล่ามันต้องปรับโฟกัสไปที่อีกที่
อ๋อเหมือนที่ตากล้องเขาทำอย่างนี้เหรอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออ
อ๋อ
เนี่ยหันปุ๊บแล้วก็ไปถ่าย
อะไรนะลองดูพี่นี่ลองดูดิ
บอกไม่เบลอไง
อะไร
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เห็นมันไหมอะ อะไรตาล
เอา เดี๋ยวนี้มันร้าย
เบอร์ไหมพี่ฝัน ทันไหม อย่าลืมลงรูปเมื่อกี้ด้วยนะ รูปนี้ถ่ายอ่ะเนเซลฟี่อ่ะ
นี่ยังไม่จบตีเลย
เมย์
นี่นี่นี่อะไร
เปล่าเปล่า เนถ่ายรูปให้เมย์กับแบมแบมไปทานน้ำเมื่อกี้
เอากล้องให้เนทเถอะ
เอากล้องให้
เนทถ่ายชัดเอากล้องให้เนทเถอะเนาะ
โอ้โหพี่เบิร์น
โอ้ยจิตเลย
นานขนาดนั้น
พี่ปังติดคิ้วทำไม
จ้องตรงไหนจ้องตรงไหนบอกไป
ต้องตรงสร้อยอ่ะใส่สร้อยอะไรอ่ะ
พี่พีกินมือถือขึ้นมา
ไปมันไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหเอาซะยาว
มันเป็นแค่สร้อยปกติ
เราเห็นมันไปซ่อนอยู่ข้างใน
มันเป็นสร้อยอยู่ข้างในนึกว่ามันติด
รังดุม
รังดุมเป็นสร้อย มันเป็นสร้อยปกติที่หางมันยาวเนี่ยก็เลยเอามาไว้
ยาวไปถึงตรงไหน
โอ้โห
ยาวถึงตรงนี้แหละ
มาดูหน่อยรูปพี่ตา
ฉันยาวถึงตรงไหนล่ะแก
แต่นี่มันปรับระดับคอได้ไงตาลถ้าเราใส่มันจะไม่ห้อยยาว
อ๋อ อะไรของพี่ไม่เข้าใจ
โอ้โห
ลองไหมลองไหม
ไม่รอจ้ะของตายก็เหลือแค่เนี้ย ไม่ถึงครึ่งเว้ย
เราถึงบอกว่าเราไม่ค่อยรู้ให้มันห้อยยาวไปด้วยเหรอ
พี่นิกลองด้วยไหมล่ะ
ไหม
089
089
เบอร์ไหม089 บู
089
เบลอไหม
เบลอ
มันต้องกดเราค้างไว้
ไม่เบลออะ
ไม่เอามันเป็นเลนส์ไอ้นี่นะเป็นฟิกป่ะนี่ปรับโฟกัส
มันเป็นที่กล้องหรือมันเป็นที่สายตาวะ
เฮ้ยขอเดี๋ยวไม่ถ่ายให้
อ่านผมไปโดนอะไรมาเนี่ยสีขาว
เบอร์ตรงไหน
เนี่ยไปชัดใจ
วิดีโอเหรอบีบี
เม็กซิกัน
วิดีโอเหรอบีบี
ถ่ายแล้วไม่แคปมาทีหลัง
อ๋อ
วิดีโอแล้วไม่
จริงปะเนี่ย อ๋อบีบีทำอย่างนี้เหรอ เออง่ายว่ะ
ไม่ใช่บางทีมันก็ไม่ชัดมันชัดแค่เมื่อวานแหละ
อ๋อ เขาถ่ายวิดีโอแล้วค่อยไปแคปรูป
พี่เนทอยู่ไม่นิ่งมันถ่ายไม่ชัด
มันชัดมันชัดแต่ว่าหน้า
ขนาดที่เขามาเมื่อวานตำรวจใช่ป่ะที่เขาเพิ่งมา
เขายังบอกว่าพี่เนทอยู่ไม่นิ่งเลย
เดี๋ยวในแล้วนี่ไงในก็ปากอย่างเงี้ยให้ได้แบบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือข้ออ้าง
ไม่จริงอ่ะ ไอ้ใคร ไอ้คนเดียว ชัดไหมชัดไหม
ชัดเลยชัดทุกรูปเลย เอ้าพี่นิดหาย
อะไรนะคะ ไม่ได้ช่างอ่ะ ผอมเหรอ
เออใช่ ตาย
อยู่เนี้ยกลับไปกินแบบเดิม
ฝากมา
แบ่ง
ฝากมาสองลูก ดีไม่ครึ่งนะ ครึ่งนะลูก
ออกกำลังกายด้วย
อะไรนะ
กระดูดาดูดาโกเด
กลางคืนได้หมด
ทำไมบางทีมันก็ชัดทำไมบางทีมันก็เบลอ
พี่เนยเรียนวิชาโทอะไรคะ
ฮะอะไร
วิชาโทอะไร
วิชาโท
อันนี้แหละที่ไปการคือวิชาโท
ถ่ายภาพ
อะไรอะ
ได้ยังได้คำตอบยังดี
ใช่ ทำ InDesign ไง
นี่คือสารตา พวกเราอยู่นี่คือสารตา แบรนดิ้ง โอ้ตายแล้วหน้า
คืออะไรอ่ะ
ทำหน้างง
เป็นเอกเอก
ฮะ
เป็นเอกเอกเลย
สื่อสารตา สื่อสารด้วยตาเลยเหรอ
ไม่เอาตานี่เขิน
โอ๊ย
อธิบาย
มันคือวิชาเรียนแต่พี่เนทไม่รู้จัก
ไม่รู้อ่ะ ตาหมายถึงตานี่เหรอ
แบรนดิ้ง
เออช่างเถอะ
ใช่ มันเกี่ยวอะไรกับตา
ก็เมื่อกี้สื่อสารตาพี่ได้ว่าสื่อสารตา
ก็สื่อสารตราไง
อ๋อ
รา
ก็เราไม่มีรอเรือล่ะ
เออ มันคืออะไรอะพูดไม่ช้าเลย
หนูก็อุตส่าห์พูด branding แต่ก็ไม่รู้อีกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อตราสินค้า
ใช่
โอ้
เนี่ยเห็นไหม
วันหลังมาคุย
อันเนี้ยก็รู้
ใช่ไหม
หรือเรียนการตลาดว่าเนี่ยมีสื่อสารตลาดสินค้าด้วย
พี่บอยบาย อ๋อเหรอ เออค่อยบายบายก็ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เห็นไหมอยู่เขาเรียกก็เหยียบกันจนได้ทุกวันอ่ะต้องมีเหตุการณ์ชนกันอย่างเงี้ย ไม่งั้นจะไม่มีการได้คุยกันเกิดขึ้น
เอาละถ่ายรูปกัน
สกปรกไม่เอา จะกัดนะ จะกัดสร้อย กี่โมงแล้วโทรศัพท์อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับ
โอเคไป
ไปเถอะ
ทำไมต้องตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำไม
พรุ่งนี้ต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตีท้ายครัว เผื่อหลงอีกอ่ะ บ้านบิวอยู่ไหนเนี่ย
เอาทรายบอก
เฮ้ยเหมือนตอนใหม่
จริงเน้นก็ไม่
ๆโรงพยาบาลเอกชัยอ่ะนี่เป็นยังไง
โอ้ยคนละทาง
คนละทางแล้วพระประแดงนะพิพิธ
ไม่ก็ไปโรงพยาบาลเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะเจอเปล่า
ส่วนนะเข้าไปลึกเลยนะเนส
เดี๋ยวให้เขาส่ง location ดีกว่า
บ้านนิวอยู่ติดริมแม่น้ำอ่ะ
ให้เขาส่ง location ดีกว่า
สวนอะไรสวนอะไร
ไม่อยู่ตรงท่าเรือที่กลับบ้านเลย
โรงพยาบาล
ไม่เป็นไรให้เขาส่ง location ดีกว่า
นี่ไงโรงพยาบาลไอเนี่ยพระรามเก้าอะไรนะ
บางประกอบเก้า
บางประกอบเก้าใช้พระรามสอง
บางประกอบเก้า
โอ้โหบางประกอบ
บางประกอบ
เก้าที่ได้ไปถ่ายโบมานะ
อ่า
ไปเส้นนั้นอ่ะไปเส้นนั้น
ไกล
แถวๆนั้นนะพระรามสอง
จะลงก่อน
อย่าเพิ่งเขานัดเนทเที่ยงเนี่ยต้องออกตั้งแต่9 โมง
เออไปโอ้โหโรแมนติกขนาดนั้น
แนะนำเน้นไปนู่นก่อนสมุทรสาครแล้วก็กลับมา
ให้ไปกี่โมงอ่ะ10
เดี๋ยวไปแถวบ้านพี่ก่อนเธอค่อยมา
แต่จริงๆนะ มันชั่วโมงเดียว
10:30
ประมาณนั้น
มันอยู่แถวๆเนี้ย
โอ้โห
มึน
พี่สายกล้าเปิดแบบให้ได้ดูในทุงรู้เรื่องอ่ะ
อยู่แถว
อยู่ตรงเนี้ย
คุ้งบางกระเจ้าวะน่ะ
เนบอกว่าแชร์มา
เออให้เขาแชร์มาดีกว่า
แชร์อะไรเหรอ
location ใช่
โลมา
เดี๋ยวเขาส่งไปรูปปลาลงมา
แห่
คุ้งบางกระเจ้านั่นน่ะ
ไปแล้ว
ไปเถอะพรุ่งนี้เจอกัน
ไม่เจอกันที่ไหนอ่ะ
อ้าวพรุ่งนี้ก็มาจัดไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้จัดเหรอ อ๋อใช่ ลืมอ่ะไม่อะ ไม่แทนงง
ไม่แพ้
โอ้โหแล้วจะไปปากน้ำไปเอาปูซะหน่อย
อากาศดีนะพี่กล้องสวยอ่ะ พี่ชายหายป่วยยัง หายป่วยยัง
ไม่ได้สวยแต่ไม่สวย
ระวังตูด
ขอรูปแบบที่เน้นเขาไม่สวยได้ไหม
เอ้า
ไม่ใช่ในนี้ เอาแบบไม่
เราเป็นรูปมัดถุงแกงเนี่ยนะ
แถบมาด้วย อาจารย์หลวง
ไม่มีเวลาเล่นเล่นหรอ
เนี่ยสวยแล้วสำหรับหนูอะ
คือรังเกียจนะว่ารังเกียจมากกว่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ชัดตั้งไหม
อะไรกัน
บ๊ายบาย ยังบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ฮะ
เปล่าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อะไรอ่ะ
อะไรนะ
อะไร
ไม่อยากรู้ ว่าถ้าถอดรีเทนเนอร์แล้วน่าจะเหมือนเดิมเปล่า
ปากจะไม่เบิร์น
เหมือนตอนลงมาป่ะ
เออ
อันเนี้ยไม่ใช่มันเหมือนตอนนั้นเลยอะตอนที่แบบ ตอนแบบเหมือนออกจากบ้านใหม่ๆอะแล้วมันโอโอโออะไร
ยังไม่ชินเฉยๆเพราะตอนนี้ก็ใส่มาตลอดนะเพิ่งมาถอดไม่เท่าไหร่เอง
จริงเหรอ
แต่เหมือนที่ปากไม่อย่างนี้เนาะ
เออ เหมือนมันเต็มๆอ่ะ
ลิปกลอสด้วยมั้ง
ไม่อ่ะ
มันเกี่ยวกับปากเลยอะ
ก็ดีออก
ช่วงเนี้ย
ไม่ดูตรงเนี้ย
จะได้เซ็กซี่
ตรงเนี้ยเนาะ
เออใช่
ขอให้เห็นชัด
ถ้าไม่ใส่ไม่ได้ช่วงนี้ต้องใส่ก่อนเพราะฟันมันเคลื่อน
ๆแล้วไม่ใช่หรอ22 ชั่วโมงอะ
ไม่ใช่วันเดียวไหมล่ะ ให้ใส่ได้วันละ 22 ชั่วโม
วันละ 22 ชั่วโมง
ง
ก็คือใส่ทั้งวันนั่นแหละ
ก็ทั้งวันนั่นแหละ ก็ใส่เหมือนแต่ก่อนที่ต้องใส่ทั้งวันไปก่อน แล้วก็ค่อย นานๆเพิ่งนานๆเนี่ยเพิ่งมาใส่เฉพาะกลางคืน
เออช่วงนั้นอะดี อันเนี้ยมันเหมือนแบบ
ไม่ตอนนี้เขาให้ใส่ก่อนเพราะมันเคลื่อนค่ะ
อ๋อ
บนล่างอ่ะ อันเดียวกันอ่ะ
นานไหมนานไหม
ไม่รู้
กี่สัปดาห์ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกก็ต้องรู้สึกเองอ่ะ
รู้สึกให้เหมือนมันแบบไม่โยกเงี้ยหรอ
ใช่เริ่มแน่นอะเริ่มแน่นเมื่อไหร่ก็
ไม่เสร็จมาใส่นี่ได้ไหมฟันยางไม่ทันหมด
จะใส่ฟัน
เออเนี่ยมันเหมือนความเหมือนเนใส่อะไรอยู่เลยอะจริง
เหมือนแบบใส่ฟันยางนักมวย
เดี๋ยวใส่ฟันยาง
ไม่ใช่ทุกคนไม่ชินเฉยๆเพราะว่าเนทถอดมาประมาณสัก นี่ก็เหมือนเนทใส่ตลอด
ไม่แต่เมื่อก่อนมีช่วงหนึ่งที่เนยไม่ได้ใส่ใส่ตอน
กี่ ปีแล้ว ก็เพราะมันหายไง
ก่อนหายก็ไม่ได้ขนาดนั้น ก่อนหายก็เลิกใส่ไปพักหนึ่งแล้ว
ลืม ไม่ได้ถ้าเนทต้องจัดฟันใหม่ล่ะตั้ง180,000นู่น ออกให้เนทไหมล่ะ
200อะ
คนละ200เรามีเป็นร้อย
180,000ออกตั้ง200พี่นิก แฟนคลับเนยเยอะแยะคนละ200ก็ได้ละ180,000
เออ
ไม่ได้หรอก
คนละ200
เดี๋ยวฟันล่ม
เยอะแยะ
follow IG
ฟันล่มอ่ะ
ไปแล้ว
ฟันเรือ
คนละ2 บาท
ฟันล้ม
ฟันล่ม
เฮ้ย180,000ก็คนละบาท
คนละบาท ไปขับเราไม่ได้180,000
ต้องถอยต้องถอย
ค่าธรรมเนียมโอนต่าง
ธรรมเนียมโอนต่างธนาคารอีกนะเนี่ยนะ
ค่าธรรมเนียม25 บาท
บ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะ
เรียบร้อยจังเดี๋ยว
เอา
เด็กมารยาทดี
ปวดฟันมันเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
เส้นประสาทไปหมด
ขับรถดีๆนะ
เป็นห่วง
ว้าว
พี่นุ้ยจะได้มา
มาต้องใส่แบบนี้
พี่นุ้ยไม่มาก็แต่งแบบนี้เนาะ
ชี้ไม่มานะ
ไม่มีแล้ว
เอากาวดีๆนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ช่วงนี้พี่นุ้ยไม่ว่างก็แต่งอย่างนี้มาก็ได้แล้วนะงานนี้นะ
ปลอดภัยใช่ปะ
พอจะชนพี่แล้วเนี่ย
มันหลอกเรียนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว